โอ้นี่ครับยังระยิบระยับอยู่เลยนะครับเนี่ย สดมากสดมาก เดี๋ยวแม่ค้านี่จะทำอะไรให้ด้วยครับ
ทำที่กับกับ
เอาลูกตาออกอืมทำขี้นี่คือเอาขี้ไว้ให้เราใช่ไหม ได้มาหนึ่งกิโลกรัมนะครับแม่ค้าเขาก็เอาขี้เอาลูกตาออกเรียบร้อยแล้วหมึกสดๆเนี่ย ไม่ต้องไปล้างน้ำเกลือน้ำส้มสายชูไม่ต้องล้างน้ำล้างแต่น้ำเปล่า แล้วก็ไม่ต้องหมักอะไรเลยล้างแล้วก็ย่างได้เลยอ่ะมาดู นี่นะครับยัง สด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 เนี่ยแม่ค้าเขาเอาลูกตาออกแล้ว แล้วก็ไปล้างน้ำเปล่าอืม อันนี้ก็จะเป็นเป็นไข่ เนี่ย ล้างน้ำเปล่าล้างอย่างเงี้ยแหละ พอ พร้อมย่าง ทำน้ำจิ้มก็จะใช้พริกขี้หนูสวนนะครับก็จะมีความหอมกว่าพริกแดงและมีกระเทียม แล้วก็จะมีรากผักชีนะครับรากผักชี รากผักชีนี่ก็จะเอา ช่วงก้านมาด้วย หั่นก่อน ใส่ลงไป ไม่มีเครื่องปั่นก็ใช้โขลกได้นะครับ การปั่นนี่ก็จะไม่ใส่น้ำลงไปนะครับพวกน้ำมะนาวน้ำปลานะครับเพราะว่าเดี๋ยวเขาจะเป็นฟองฟอดเลยก็นี่ครับปั่นแบบแห้งๆแบบนี้นะครับ น้ำมะนาว ขออนุญาตใช้ตัวช่วยนะครับง่ายดี ไวดี น้ำปลา น้ำตาลเคี่ยว น้ำกระเทียมดอง ผักชีเนี่ยเราก็จะซอยใส่ลงไปด้วยนะครับในน้ำจิ้มนั่นแหละ มะนาวนี่ก็จะฝานไปในน้ำจิ้มด้วยนะครับ ฝานบางๆอืมบางเฉียบเลย ผักชี มะนาว นี่ครับน้ำจิ้มหมึกย่าง น้ำจิ้มหมึกย่างก็พร้อมแล้วนะครับ นี่นะครับพร้อมที่จะย่างแล้ว การย่างหมึกนี่ก็ต้องย่างด้วยไฟแรงนะครับเนี่ยอันนี้แรงก็แหละแรงมากเลยย่างเลย หมึกเนี่ยเขาก็จะสุกไว เราจะย่างให้เขาแบบว่าพอ เกรียมๆไหม้นิดๆนะครับก็จะมีความหอมแต่ถ้าเกิดใช้ไฟอ่อนเนี่ยมันจะไม่มีกลิ่นไหม้มันจะแห้งๆทำให้หมึกทำให้หมึกแห้งกระด้าง ไม่อร่อย ไปไหนครับไปไหนครับ อ่ะโดดน้ำโดดน้ำเชิญครับเชิญครับเชิญครับ รถตี้ครับ นี่แบบนี้ กินเกรียมหอมๆไปเลย หอมมากหอมมาก ช่วงรอคอแห้ง วันละสิบรอบ สุกทั่วถึงใช้ได้แล้วนะครับ แบบเนี้ยพอพอแล้วพอแล้ว หอม ยอด มีหมึกย่างก็ต้องมีกุ้งเผานะครับกุ้งเผาเนี่ยวันนี้ใช้กุ้งกุลาดำกุ้งเผาเนี่ยไฟต้องแรงกว่า หมึกย่าง นี่นะครับไฟต้องแรงแบบแรงมากเลยการย่างของเราเนี่ยก็คือย่างไฟแรงเรียกว่ากุ้งเผาไปเลย นี่นะครับก็ต้องให้เขาสุกแบบ โดนโดนไฟแบบทั่วถึงนี่เนี่ยครับมีความหอมมากเลย ตัวนี้เนี่ยกลิ่นหอมเตะจมูกมาก นี่นะครับใช้ได้แล้วพอ หอม <laughs> หอมมากหอมมาก น้ำจิ้มหมึกย่างขึ้นโต๊ะพร้อมรับประทานแล้วครับ หมึกย่างหอมๆกันเลยนะครับนี่น้ำจิ้มหมึกย่าง แบบนี้นี่ เป็นน้ำจิ้มซีฟู้ด ตามทะเลทั่วไปเนี่ยที่เขาออกเขียวๆนะครับคือเขาปั่นละเอียดเลยแล้วก็ใส่ผักชีนะครับปั่นละเอียดแล้วครับแล้วกันนะครับเป็นเขียวๆอันนี้เราก็ต้องการแบบหยาบๆหยาบคาย เดี๋ยวเมนูต่อไปก็จะเป็น หมาหัน หันซ้ายหันขวา